ค่ะ กลับมาพบกับถอดสลักข่าวในช่วงสุดท้ายนะคะ วันนี้นะคะพลโทภราดร พัฒนถาบุตรนะคะ เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะ ได้ให้สัมภาษณ์ว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน ก็ได้มีมติให้บังคับใช้พรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินในจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปอีกสามเดือนนะคะ ซึ่งหลังจากที่จะครบกำหนดในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ ก็จะประกาศใช้ต่ออีกสามเดือน
ค่ะ
ตรงนี้คุณภาวิณีซึ่ง
ซึ่งตรงนี้อะค่ะ
ทำ ทำคดีเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนในภาคใต้
ค่ะ
นะเป็นยังไงคะ
เนี่ยค่ะที่บอกว่าปัญหาของกฎหมายก็คือว่าฝ่ายบริหารเนี่ยสามารถประกาศขยายได้เลยโดยที่ไม่
อืม
ไม่มีการทบทวนโดยรัฐสภาหรือว่าเอ่อองค์กรอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาคใต้เนี่ยประกาศมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
สี่แปด กรกฎาคมปี สี่แปดนะคะ
อืม
เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันทุกรัฐบาลนะคะ คือทุกรัฐบาลทุกนายกรัฐมนตรีก็ประกาศมาโดยตลอดนะคะ
ค่ะ
ด้วยความที่สะดวกเห็นว่าสะดวกและง่าย
อืม
เอ่อทั้งนี้เนี่ยเราอาจจะต้องยอมรับว่ามันมีเหตุการณ์ความรุนแรงอยู่ในพื้นที่จริงนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าต้องมีการทบทวนว่าเอ๊ะมาตรการพรกฉุกเฉินเนี่ยมันแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่า และนอกเหนือที่จะแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่าเนี่ยก็คือว่ามันซ้ำเติมปัญหาหรือเปล่านะคะ
อืม อืมอืม
ภาคประชาชนเนี่ยนะคะมีการเคลื่อนไหวนะคะที่ขอให้มีการยกเลิกพรกฉุกเฉิน เพราะมีการประกาศใช้ที่ยาวนานนะคะแล้วก็มีผลกระทบจากประชาชนที่ถูกดำ
ค่ะ
เอ่อ ดำเนินกรรม กรรมวิธีตามพรกฉุกเฉินนะคะ ซึ่งได้รับผลกระทบอย่างกว้างขวางนะคะ
ค่ะ
และขอให้ยกเลิกนะคะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยทางฝ่ายรัฐบาลก็ให้เหตุผลว่า
อืม
จะพิจารณาแต่ก็ยังไม่ยกเลิกนะคะแล้วก็มีข้อเสนอมาว่า
อืมค่ะ
เอ๊ะ ถ้าเกิดในพื้นที่ที่ไม่มีสถานการณ์ความร้ายแรงนะคะ ในสมัย เอ่อ หนึ่งเนี่ยคือรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เนี่ยมีการยกเลิกในพื้นที่เขตอำเภอแม่ลานนะคะ
ค่ะค่ะ
แต่เพียงแค่อำเภอเดียว เป็นอำเภอเล็กๆของจังหวัดปัตตานีนะคะแต่ตอนนี้เนี่ย
อืม อืม
ถ้าเกิดยกเลิกในอำเภออื่นอีกได้ไหมที่เห็นว่า เอ๊ะ ไม่มีสถานการณ์ความรุนแรงแล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็สอบต.ก็มีข้อเสนอมาอีกห้าอำเภอใช่ไหมคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสุดท้ายก็มีมติเห็นว่าต้องมีการประกาศยังคงไว้อยู่ของสามจังหวัดอยู่เหมือนเดิม
อืม ค่ะคน
ก็ยังไม่มีการยกเลิก
คนกลุ่มที่เรียกร้องให้มีการยุติการประกาศอันนี้ก็เกิดมาทุกครั้งแล้วใช่ไหมคะตั้งแต่สี่แปดมา
ใช่ค่ะรอทุกสามเดือน สามเดือนนะคะ
มันก็ค่อนข้างชัดเจนว่ามันไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะคืออย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีการทบทวนว่า
อืม
เอ๊ะ มาตรการนี้มันได้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลจริงหรือเปล่าถามว่ามีเหตุการณ์ความรุนแรงใช่
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเหตุการณ์ความรุนแรงนั้นจบลงก็ยกเลิก และถ้ามันมีอีกก็ประกาศใหม่ได้ค่ะ มันไม่จำเป็นว่า
อืม
เออ ถ้าเกิดว่าประกาศแล้วต้องประกาศตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แล้วเมื่อสถานการณ์ที่มันเป็นสถานการณ์เหมือนพิเศษเนี่ยนะคะเป็นอย่างถาวรนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่สี่แปด
อืม
มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย มัน ถูกบังคับใช้เหมือนเป็นเรื่องของปกติไปแล้วนะคะประชาชนเนี่ยก็จะถูกบังคับใช้กฎหมายนี้ก่อนที่จะเป็นกฎหมายปกติประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม ค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่พรกฉุกเฉินนะคะ มีกฎอัยการศึกด้วย เพราะฉะนั้นมันยิ่งมันยิ่งกดทับความรู้สึกของคนในพื้นที่ที่รู้สึกว่า
อืม
ทำไมเขาต้องถูกบังคับใช้ด้วยกฎหมายพิเศษอย่างนี้ ความไม่เป็นไม่ได้รับความเป็นธรรมจากรัฐบาลอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
จริงๆเนี่ยมันจะต้องมีการบังคับใช้เท่าที่จำเป็นนะคะที่กฎหมายบอกซึ่งมันก็เป็นคำกว้างๆ
ค่ะ
แต่ว่าแค่ไหนจำเป็นหรือไม่อย่างไรเนี่ยมันก็ต้องผ่านการฟังรับฟังเสียงของประชาชนนะคะไม่ว่าจะทั้งในพื้นที่นอกพื้นที่หรือว่าผ่านการประเมินนะคะว่า
อืม ค่ะ
มีมาตรการอะไรที่มันยังจำเป็นต้องใช้อยู่ มีมาตรการอะไรที่ไม่จำเป็น
อืม
แล้วถ้ายกเลิกใช้มาตรการอื่นมันจะเป็นประโยชน์กว่าไหม
อยากให้คุณภาวิณีช่วยประมวลภาพรวมของการละเมิดสิทธิมนุษยชน ซึ่งเป็นผลมาจากการประกาศใช้พรกฉุกเฉินเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิของประชาชนในกระบวนการยุติธรรมเป็นยังไง
ค่ะ คือพรกฉุกเฉินเนี่ยสามารถจับกุมคนเนี่ยนะคะไปเพื่อควบคุมตัวและซักถามได้เนี่ย
อืม
ครั้งละเจ็ดวัน
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถขยายได้ไม่เกินสามสิบวัน
อืม
ในช่วงสามสิบวันที่ถูกควบคุมตัวตามพรกฉุกเฉินเนี่ยนะคะจะมีการซักถามนะคะซักถามเพื่อให้ได้ข้อมูลนะคะแล้วคนที่ถูกควบคุมตัวเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ได้พบทนายความนะคะ
อืม
แล้วก็ญาติเนี่ยจะเยี่ยมได้เท่าเท่าที่เวลาที่จำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงการซักถามเนี่ยนะคะไม่ว่าเต็มใจหรือไม่เต็มใจหรืออาจจะมีการทับถามทั้งกลางวันกลางคืนแล้วเราก็มีการรับเรื่องร้องเรียนว่าในระหว่างการซักถามมีการซ้อมทรมานด้วยนะคะเพื่อที่ให้เขาเนี่ยรับสารภาพนะคะ
อืม ค่ะ ซ้อมทรมานมีไหม? อืมอืม อืม
ก็มีการทำคำรับสารภาพออกมาเป็นเอกสารแล้วก็ส่งให้ตำรวจ
อืม
ตำรวจก็เอาข้อมูลในชั้นซักถามตามพรกฉุกเฉินเนี่ยมาฟ้องคดี
ดำเนินคดีอืม
ก่อการร้ายว่าก่อเหตุตรงนั้นตรงนี้
ค่ะ
แล้วเมื่อระยะเวลาผ่านไปนะคะปีสองปีเนี่ยปรากฏว่าเมื่อศาลพิจารณาคดีแล้วเนี่ยเห็นว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอ
ไม่มีความผิด อืม
ก็ยกฟ้องไม่มีความผิดอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนคดีที่ศาลยกฟ้องเนี่ยประมาณ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำเลยในคดีความมั่นคงที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งถูก ขังในระหว่างพิจารณาคดีไม่ได้ประกันตัวเนี่ยนะคะประเด็นเดียวกันกับ
อืม อืม
ปัญหาในในทั่วทั่วประเทศไทยเนี่ยคือ
ค่ะ
ไม่ได้ประกันตัวถ้าเป็นคดีก่อการร้ายถูกไหมคะเพราะว่าเป็นข้อหาหนักนะคะก็ต้องถูก
อืมๆ
ดำเนินคดีอยู่ในระหว่างนั้นอีกเป็นปีสองปีนะคะ
อืม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยศาลพิพากษายกฟ้องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบที่เกิดกับเขาเนี่ยตลอดเส้นทางที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยคือมันสร้างความรู้สึกที่ไม่เป็นธรรมนะคะ
อืม ค่ะ
ในขณะเดียวกันถ้ามองมุมกลับถ้าเราใช้กระบวนการยุติธรรมที่มีประสิทธิภาพจับคนผิดจริงๆมาลงโทษได้เนี่ย
อืม
ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ ประชาชนเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เชื่อมั่นว่าจะได้รับความเป็นธรรมจริงๆจากกระบวนการซึ่งตรงนี้จะทำให้เกิดบรรยากาศของสันติภาพความไว้ใจเชื่อใจรัฐด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ฟังอย่างนี้เนี่ยไม่ค่อยต่างจากเหตุการณ์ในปี ห้าสาม ที่เกิดขึ้นกับการชุมนุมของคนเสื้อแดงเลยนะคะ
ค่ะ
ที่ถูกจับไปก่อน
ค่ะ
ตั้งข้อกล่าวหาร้ายแรง
อืม
ไม่สามารถจะเข้าถึงทนาย
อืม
นะคะเพราะอยู่ในช่วงชุลมุนวุ่นวายต่างๆ ก็ส่วนใหญ่เป็นคนยากคนจน
ค่ะ
ในที่สุดก็ถูกพิพากษาจำคุกบ้าง
ค่ะ
หรือบางส่วนถูกยกฟ้อง
อืม
ก็ถูกขังฟรีไป
ใช่
ไม่ได้รับการเยียวยา
ค่ะ
ดูเหมือนกันคล้ายกันมากเลย
ค่ะ คล้ายๆกันนะคะจากผล
แล้วมีการประกาศ พ.ร.ก.ฉุกเฉินทั้งคู่เลยอืม
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพรกให้อำนาจมากกว่าปกติเพราะฉะนั้นผลกระทบคือกฎหมายธรรมดามันก็กระทบต่อสิทธิเสรีภาพของเราอยู่แล้วแต่ว่ามันได้รับการการันตี
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าการกระทบเนี่ยจะเท่าเท่าที่จำเป็นพอสมควรใช่ไหมคะกฎหมายมันออกแบบมา
อืม
อย่างมีการตรวจสอบแต่พอพรกเนี่ยปุ๊บกฎหมายมันออกแบบมาแบบแบบให้อำนาจมากกว่าปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคนที่ได้รับผลกระทบมันก็จะได้รับผลกระทบที่มากกว่าปกตินะคะ
อืม ค่ะ อืม จากที่ได้ทำ
อืม
เอ่อ คดีเกี่ยวกับคนเสื้อแดงบ้าง แล้วก็คดีการชุมนุมในช่วงปี
ค่ะ
ห้าสาม มาบ้างใช่ไหมคะ แล้วก็ในคดีในภาคใต้
ค่ะ
มองยังไงคะ ขณะนี้สังคมกำลังพูดคุยกันถึงเรื่องของการนิรโทษกรรม เพื่อเป็นก้าวแรกของการออกจากวิกฤตที่เป็นผลมาจากการรัฐประหาร
อืม ค่ะ
คุณภาวิณีคิดว่ามันจะช่วยนำความสมานฉันท์ปรองดองกลับมาสู่สังคมไทยได้บ้างไหม
คือจริงๆแล้วก็มีคำถามเรื่องความยุติธรรมกับความปรองดองใช่ไหมคะแต่ตอนนี้อยากให้มองถึงเรื่องของรัฐเนี่ยการนิรโทษกรรมเนี่ยให้โอกาสคนที่คิดไม่เหมือนกับรัฐบาล
อืม อืม
คิดไม่เหมือนกับรัฐไทยนะคะคือคนที่มีความคิดแตกต่างอ่ะมันเกิดขึ้นได้นะคะในสังคมเนี่ยถ้าเรามองว่าเราคือสังคมประชาธิปไตยเนี่ยเราก็ต้องเปิดพื้นที่ให้กับคนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่าง
ค่ะ อืม ค่ะ
ตราบใดที่ยังอยู่ในประเทศเดียวกันได้เนี่ยเราก็ต้องให้เขาได้คิดตราบใดที่ยังไม่ได้มีการลงมือกระทำที่ผิดกฎหมายนะคะถ้าการกระทำที่ผิดกฎหมายเราก็ใช้กฎหมายดำเนินการไปแต่ถ้าความคิดการที่เขาออกมาเรียกร้องด้วยความเชื่อความคิดอีกชุดหนึ่งที่แตกต่างจากรัฐหรือรัฐบาลเนี่ยนะคะเราก็ต้องให้โอกาสเขาแต่นี้
อืม ค่ะ อืม
การนิรโทษกรรมอาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งที่ให้เห็นว่าโอเครัฐเปิดพื้นที่ตรงนี้แล้ว
อืม อืม
ทำให้เห็นว่ามาตรการที่รัฐใช้เนี่ยที่ไม่เคยมีการไปตรวจสอบไปเลยว่าการใช้พรกเนี่ยชอบไม่ชอบยังไงดีไม่ดียังไงมีแต่การพูดคุยของเราเนี่ยรัฐก็เหมือนโดยในนึงเนี่ยก็บอกว่าโอเคเราใช้มาตรการที่ผิด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
หรือเกินกว่าเหตุเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ คืนคืนสิทธิเสรีภาพให้คุณโดยการนิรโทษกรรมเป็นการประกาศของรัฐนะคะว่าเราจะยอมรับผิดรับผิดชอบในตรงนี้
อืม นี่พูดประเด็นนี้สำคัญมากเลยนะคะ
นะคะ
เพราะว่ามีหลายเสียงในสังคมตอนนี้บอกว่าคนที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยยังไม่ได้ออกมารับผิดเลย ที่จริงคนกลุ่มคนที่ควรจะออกมารับผิดกลุ่มแรกคือรัฐนั่นเอง
รัฐใช่ค่ะเพราะว่ารัฐมีอำนาจมากกว่ารัฐก็ต้องแสดงความรับผิดชอบตรงนี้ค่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ นะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณภาวิณีมากนะคะ คงมาร่วมรายการกับเราอีกนะคะค่ะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ค่ะ หมดเวลาของถอดสลักข่าวแล้วนะคะ พบกับดิฉันสุดารังกุพันธ์ได้ใหม่ในวันอังคารหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ